สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ อันนี้อีกคลิปหนึ่ง โอ้อาจารย์เกาหลี มามาช่วยมาช่วยงานมามาแบ่งอาหาร มา support อ่าพี่น้องมาให้กำลังใจพี่น้อง อ่า ให้พี่น้องมีกำลังใจในการทำงานนะครับกำลังขุดอ่าร่องร่อง ท่อน้ำ สำหรับหมู่บ้านนะครับ
พัฒนาปะดิ
พัฒนา ร่องน้ำไอ้ที่จะใส่
你要搞的学校得钱，好不好嘛？
เออ
我对对。
เออนะพี่น้อง ถ้าลองถ้าลอง นะลองคุยหน่อยสิทักทายหน่อย
ว่าไงครับ
ว่าไง จะประกาศเรื่องหมู่บ้านอะไร
ไม่มีไม่มีอะไรครับ
น่าจะมียา
ขอบคุณพระเจ้านะครับ
เออขอบคุณพระเจ้าเนาะ
วันนี้
ใช่ใช่ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องกำลังร่วม ร่วมแรงร่วมใจ พัฒนาเพื่อชุมชนของตนเองสำหรับหมู่บ้านหลั่งพระพรนะครับ พี่น้อง จงมีกำลังใจและกำลังกาย ในการที่จะทำงาน เพื่อที่ครอบครัวของเราลูกๆของเรา พี่น้องของเรานะครับ นะครับเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยเห็นไหม เออขอบคุณพระเจ้ากำลังสร้างและกำลังกำลังก่อกำลังทำบ้าน แล้วก็วันนี้ก็พี่น้อง มาทำท่อ มาขุดร่องท่อเพื่อที่จะวางท่อ อ่า จ่ายน้ำสำหรับแต่ละบ้านนะครับ ขอบคุณพระเจ้าทุกคนที่ร่วมแรงขอพระเจ้าอวยพร ได้รับกำลังได้รับพระพรจากพระองค์สำหรับพี่น้อง หลั่งพระพรทุกๆคนนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับอาเมน